สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ kkd กีกี้เดฟ นะคะ วันนี้อัปเดตวันที่ เก้า นะคะ หรือว่าถ้านับจริงๆก็ของลุงเดฟก็จะวันที่ สิบเอ็ด แล้วค่ะ แต่ของกิกกี้อยู่ที่วันที่ เก้า นะคะ กักตัววันที่ เก้า นะคะ อืม วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ หลังจากออกกำลังกายโยคะเสร็จแล้วนะคะ โยคะวิทลาล่านะคะ ทุกคนไปโยคะกับพี่ลาล่าได้นะคะ โยคะเสร็จกิกกี้ก็จะเช่นเคยค่ะ ดื่มน้ำขิงใส่ไปสัก อืม ครึ่งครึ่งหนึ่งหรืออะไรยังไงแล้วแต่นะคะ แต่นี่คือสูตรเข้มข้นมากนะคะ เข้มข้นจริงๆ แล้วเราก็จะเติมน้ำร้อนลงไปนะคะ ชีวิตประจำวันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ กิกกี้มาอัปเดตการอยู่กักตัวกับพี่โคนะคะ จากโควิดนะคะ อ่า อยู่ยังไงวันที่ เก้า แล้วก็ประมาณนี้ค่ะ ก็คือน้ำขิง น้ำนี่ร้อนจนแบบลวกปากจนไม่รู้ว่ามันจะร้อนยังไงนะคะ นี่คือเสียง เสียงอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยเพราะว่า <coughs> มี <coughs> เหมือนเสลดนะคะ อยู่ในคอนิดหน่อย แต่ก็คือดื่มน้ำขิงวนไปค่ะนะคะ และอาหารเช้าแน่นอนค่ะ เราต้องเบื่ออาหาร แต่วันนี้คือรู้สึกกระปรี้กระเป๋าขึ้น สดชื่นแข็งแรง และอยากจะบอกว่าลุงเดฟหายแล้วกลับไปทำงานได้ปกติแล้วนะคะ เราสู้กับเขาชนะแล้วนะคะ <laughs> เราเป็นฝ่ายชนะเพราะว่าเราต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนผ่านมาดูคลิปนี้เป็นคลิปที่ เก้า แล้วนะคะ สำหรับการอัปเดตการอยู่การใช้ชีวิตยังไงเมื่อเรารู้ว่าคนที่เรารักเขาติดเชื้อโควิดนะคะ ก็คือเราก็ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงที่นี่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ หมอไม่ได้มียาให้ไม่ได้ไปหาหมอให้เราดูแลตัวเองรักษาตัวเอง healing ตัวเองนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่คือวันที่ เก้า อาหารที่กิกกี้กินนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แน่นอนค่ะ มันต้องเบื่ออาหารแน่นอนค่ะ คืออาการแบบเหมือนคนเป็นไข้หวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่กิกกี้ไม่ไม่ได้มีอาการนอกเหนือไปจากนี้นะคะ ก็คือมีอาการเบื่ออาหารแล้วก็เหมือนคัดจมูกก็คืออย่างเงี้ย แต่วันนี้หายหายใจโล่งดีแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเราก็พยายามดูแลตัวเองสังเกตตัวเองนะคะ ตื่นเช้ามาก็วัดอุณหภูมินู่นนี่นั่นอะไรนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ก็ทำได้ดีที่สุดก็คือการดื่มน้ำ ซึ่งการดื่มน้ำของกิกกี้ก็จะเป็นการดื่มน้ำขิงนั่นเองค่ะ ขิงที่เราทำเองนะคะ ก็คือเอาขิง ไปต้มกับน้ำนะคะ สักแง่งสองแง่งนะคะ ไปต้มกับน้ำแล้วก็ให้น้ำมันลดลงครึ่งหนึ่งนะคะ เอาน้ำเท่าไหร่ก็ได้เนาะ แต่กิกกี้ใช้ประมาณลิตรหนึ่งกับขิงสองแง่งนะคะ แล้วก็ไปต้มกับน้ำ ก็จะให้น้ำลดลงครึ่งหนึ่งก็จะได้ขิงที่เข้มข้นและเผ็ดมากกินลงไปนี่คือแสบ แสบเหมือนเผ็ดนะคะ เหมือนมันเผ็ดร้อนคอวาบลงไปจนถึงท้องเลยนะคะทุกคน นี่ก็คืออาหารเช้าที่แบบกินแล้ว อืม ต้องกินนะคะทุกคน มันไม่หิวหรอกแต่มันก็ต้องกินเนาะ แต่ว่า ก็คือมีนมนะคะ แล้วก็ใส่ซีเรียลลงไปนั่นเอง นี่คืออาหารเช้าที่ประทังชีวิตของกิกกี้มาได้ ถึงวันที่เก้านะคะ เพราะว่ามันไม่หิวข้าวเลยนะคะ มันไม่หิวข้าว คือด้วยความเครียดนะคะ กิกกี้คิดว่าด้วยตัวเองเครียดที่เป็นห่วงลุงเดฟว่า เฮ้ยลุงเดฟ จะเป็นยังไงนะ มันจะหายไหม หมอก็ไม่มี ไม่เห็นได้ไปหาหมอ ไม่ได้ตรวจ ไม่ได้ยากิน ไม่ได้อะไรเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นห่วงลุงเดฟ ก็เลยแบบเครียดตัวเองด้วย อะไรอย่างเงี้ย ตัวเองก็ดูแลตัวเอง สุขภาพร่างกายตัวเองก็ เอ่อ เหมือนเช็คทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือดื่มน้ำร้อน คือจิบจิบ คือจิบน้ำร้อนและน้องสาวที่เป็นพยาบาลก็ส่งข้อความมา ให้ตลอดว่า พี่อย่าลืมเช็คอุณหภูมิตัวเองนะ พี่อย่าลืมดูอาการตัวเองนะว่าถึงไหนแล้ว ถ้าเจ็บทรวงอกหรืออะไรยังไงเนี่ย ต้องรีบบอกนะ เพราะว่ากลัวมันจะลงปอด ซึ่งเราบอกว่า เฮ้ย ฉันยังไม่ได้เป็น ฉันแค่โดนกักตัว สิบสี่ วัน ถ้าคนในครอบครัวเราเป็น เขาก็จะให้เรากักตัวคนที่อยู่ในครอบครัวน่ะ ให้กักตัวอีก สิบสี่ วัน เพื่อรอดูว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม เราจะนู่นนี่นั่นไหม อะไรเงี้ย แต่ตัวของคนเป็นเองอ่ะ ให้นับ สิบ วันหลังจากที่เขามีอาการไข้ขึ้น มีอาการ ไปเช็คแล้ว ติดเชื้ออะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ให้กักตัวเองอยู่ที่บ้านนี่แหละ แล้วก็ ให้ดูตัวเอง สิบ วัน ถ้า สิบ วันแล้วไม่มีไข้ขึ้นอุณหภูมิต่ำกว่า สี่สิบ องศา เป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง อันนี้ก็คือ หายแล้ว <laughs> กลับไปทำงานได้อะไรเงี้ยค่ะ ตามกฎที่ เอ็น เอช เอช เขาบอกมา เขาจะส่ง แอปพลิเคชันเนี้ยค่ะ เขาก็จะส่งมาให้ตัวคนที่เป็นตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมาถามว่าเป็นยังไงอะไรยังไงแค่นั้น แต่ไม่ได้คุยกับหมอเป็นๆนะคะ ก็คือ เออ ดูแลตัวเองดีที่สุดนะคะ กิกกี้ก็ทำคลิปนี้มาตั้งแต่วันที่ ที่สี่หรือที่ห้านี่แหละค่ะ ที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จนถึงวันนี้วันที่เก้า ก็คืออัปเดตมาเรื่อยๆว่าอาการเป็นยังไงนู่นนี่นั่น แต่แค่ถามลุงเดฟทุกวันเฉยๆว่าวันนี้ลุงเป็นยังไงบ้าง หายใจเหนื่อยไหมปวดหัวไหมมีไข้ไหมวัดอาการวัดไข้ให้ลุงเดฟตลอดแต่ว่าคือลุงเดฟไม่ได้มาออกกล้องด้วยเพราะว่าลุงเดฟรู้สึกไม่ไม่สบายไม่สบายตัวนะคะก็คือไม่ไม่อยากออกกล้องก็คือกิกกี้ก็แค่ถามอาการลุงแล้วก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังและส่วนตัวกิกกี้เองกิกกี้ก็จะมาแชร์ให้ฟังว่าในวันหนึ่งกิกกี้ทำอะไรบ้างเมื่อเรารู้ว่าเราต้องอยู่กับสิ่งนี้ต้องปรับตัวยังไงต้องหนึ่งเลยต้องคือความคิดของเรานะคะเพื่อนๆค่ะเราต้องแบบมองโลกในแง่ดีแต่มันเรื่องเรื่องยากมากนะคะมองโลกในแบบว่าให้เป็นบวกนะคะคือไม่มีอะไรหรอกมันไม่ได้เลวร้ายมันไม่ได้นู่นนี่นั่นเราก็ออกกำลังกายดื่มน้ำนอนพักผ่อนให้เพียงพอไม่เครียดกับมันแค่นี้ค่ะ ก็อยู่ได้เดี๋ยวพูดถึงอาหารเช้าต่อก็ขอโทษ